หาเลี้ยงชีพนะครับต่อไปนะครับเราไม่ต้องไป พึ่ง ความมี รสชาติที่จะต่างกันถ้าจับเองนี่รู้สึกอร่อยนะครับ หลังจากที่ถือท่านรับประทานอาหารนะครับท่าน
หนึ่งระวังถอยหลังตก
รับประทานอาหารพร้อมกันที่
1 2
บริเวณนู้นนะครับที่จะ
3
ทำ
ตัวใหญ่
ถ่ายรูปไปเยอะๆนะครับ
อากาศไม่ร้อนนะแข็งแรงดี
ทีละคนเดี๋ยวแพ
อันนี้หายากมากนะครับ
ยุบลงไป
เราถ่ายไว้เพื่อรำลึกถึงนะครับเหตุการณ์วันนี้นะครับ
หนึ่งไปแล้วบ่น้อง
ขอเชิญท่านนะครับประมงนะครับที่ในชุดเครื่องแบบหรือว่าอยู่ในยูนิฟอร์มอื่นก็ได้ ถ่ายรูปร่วมนะครับกับท่าน ประมง
หนูหนูหนูเด็กนักเรียนหันทางนี้หน่อยเร็ว
ของชาตินะครับ รวมทั้งท่านภาพที่รำลึกนะครับ ถ่ายไว้กล้องเราก็ได้ถ่ายไว้กล้องเพื่อนก็ได้
ช้าๆนะลูกช้าๆนะ
ส่งทางไลน์ทางเฟซ ให้แก่กันนะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่อันนี้หายากจริงๆครับ
ช้าๆช้าๆเดี๋ยวเบิ่งกล้องเนี่ย
หายากมาก ถ้าท่านได้รูปไว้นะครับอีกหลายปีข้างหน้าหรือหลายวันหลายเดือนข้างหน้าท่านจะเห็นว่า
เยี่ยมหน่อย
มันเป็นสิ่งที่ดี
ถ้ามันไม่พังนะ
รอไม่รอเราก็ถ่ายครับตอนนี้ ขอเชิญเลยนะครับท่านสมาชิกต่อเราด้วยนะครับถ้า มีความประสงค์จะถ่ายรูปร่วมประธานเรานะครับรวมทั้งท่านนายอำเภอบ้านผือแล้วก็คณะท่านหัวหน้าส่วนราชการ นะครับขอเชิญเลยนะครับรวยมากเลยครับไม่มีฝนไม่มีแสงแดดจ้านะครับ เป็นบรรยากาศที่เหมาะสมดีจริงๆที่ได้ประสานงานกันระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลคำด้วงนะครับเป็นประมงจังหวัดอุดรธานีศูนย์วิจัยและพัฒนาอำเภอบ้านผือนะครับคือเจ้าภาพร่วมนะครับที่ให้ความกับ นะครับโอกาสนี้ก็คงจะขอประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหาร
ออกน้ำตาลน้ำตาล
ผมไม่เห็นตัวมัน
น้ำแห้งไหมที่นี่น้ำแห้งไหม
ถ้าฤดูแล้งก็ลงจะประมาณ
ไม่แห้งเลี้ยงปลาบึก
เอาผู้ใหญ่มา เจ้าภาพนะ
ตำรวจกลางใหญ่ก็มาไม่ใช่เหรอ ตำรวจปลาอะไรเนี่ย ตัวใหญ่เหรอ
น่าจะ
ตัวปลายี่สกเทศ
ปลาจากหนองงานใช่ไหม
ครับผม
หลวง
พ่อนั่นนะ
ผมเคย
กุ้งประมาณ3 ตัว 3 ตัว 4 ตัวกิโล
กี่วันนะ ถ่ายจะแล้ว
แต่บริเวณ ป่าบัว
อ๋อต้อง
เขตอนุรักษ์
อ๋อเยอะอยู่ผมนึกว่าแค่
อากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
อ๋อคือไม่อันนี้ ได้รูป เวลา ได้รูปก็จะ
ถ่ายรูปเก็บไว้
จะได้เป็นรายงานว่าปลาที่เราปล่อยนะ